เรื่องกุ๋งกิ๋งหัวเหม็น กุ๋งกิ๋งตัวกลมแก้มใส เบิกบานสุขใจร่าเริงนักหนา กุ๋งกิ๋งอารมณ์ดีดี ยิ้มได้ทุกทีตลอดเวลา กุ๋งกิ๋งเปลี่ยนทรงผมใหม่ บางวันก็ไว้ผมทรงหน้าม้า หรือลองมัดจุกเท่ดี บางวันลองหวีผมชี้ขึ้นฟ้า ใส่เจลจนผมเหนียวเหนอะ หัวหูเลอะเทอะลามไปถึงหน้า แล้วเอาแป้งขาวโรยหัว ชอบเล่นปลอมตัวเป็นคนชรา ตกเย็นกลิ่นผมเหม็นตุ เลยโดนแม่ดุว่าทำอะไรมา รีบไปสระผมเร็วไว กุ๋งกิ๋งเฉไฉขอเล่นอีกหน่อยนะ เวลาผ่านไปหลายวัน กุ๋งกิ๋งทนคันไม่ไหวแล้วนา ยุบยุบยิบยิบแปลกแปลกเกาหัวแกรกแกรกตลอดเวลา เพื่อนเห็นกุ๋งกิ๋งเปลี่ยนไป เกาหัวอยู่ได้ แถมเหม็นหนักหนา กุ๋งกิ๋งเป็นเหาหรือเปล่า หนีเร็วพวกเรา เดี๋ยวเหาตามมา จนเย็นกลับถึงบ้านทันใด กุ๋งกิ๋งออกไปวิ่งเล่นดีกว่า กระโดดโลดเต้นสนุกจัง ไม่ทันระวัง ลื่นล้มถลา อบอบเสียงกบร้องดัง โดดเด้งดึงดัง ขึ้นหัวขึ้นหน้า กุ๋งกิ๋งร้องจากดังลั่น มือปัดพลวัน กระโดดไปมา กบน้อยกระโดดเด้งหนี กุ๋งกิ๋งวิ่งรี่กลับบ้านดีกว่า สระผมสะอาดด่วนจี อีกบ อีอีขยะแขยงจริงหนา รุ่งเช้าหน้าตาผ่องใส ผมหอมชื่นใจ สบายหัวแล้วจ้า หายคัน หายเหม็นเสียที ผองเพื่อนไม่หนี กุ๋งกิ๋งยิ้มร่า
แน่เป็นยังไง โอ้โหยนี่ การที่เราหัว